ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการเข้ามารับชมนะฮะเสือพาไปไลฟ์สดเช้านี้จากทุ่งนาลุงพลนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมเมื่อกี้เน็ตหมุนนะ FC ยังอยู่ไหม นะเมื่อสักครู่เน็ตหมุนนะฮะ ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเมื่อกี้เน็ตหมุนนะครับผมยังอยู่ไหมเนาะมาแล้วมาแล้ว ครับ
ขอเบอร์โทรแม่นกหน่อยค่ะหรือขอโทรเบอร์โทรเสือนี่แหละ เพราะว่าคุณจะได้น้ำพริก
อ๋อทักไลน์เสือมา
มาทักเสือโลด เดี๋ยวหาเบอร์เสือใหม่นะคะ FC
061
061
323
323
7393
7393โอ้โห 061
นะฮะ 323 7393
323 7393ปะโถมีแต่เลขสามเครื่องเหมือน
แมน
ต้องพาหาต้นไทรไปปลูกแทนต้นที่ตายเอ๊ะ ขึ้นหมดแล้วได้ค่ะ FC ไปดูก็แตกยอดหมดแล้ว
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะฮะเมื่อกี้เน็ตหมุนนะฮะไม่มีสัญญาณเลย นะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นะยังอยู่กันไหมเนาะหนีไปไหนหมดแล้วเนาะ เมื่อกี้เน็ตหมุนเน็ตหมุนจ้าเน็ตหมุนอย่างแรงเลย ตึ๊ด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  เดี๋ยวไปขอพรนะฮะ สวัสดีครับ Good morning เดี๋ยวไปขอพรองค์ปู่นะฮะ ในทุกๆวันนะครับพี่เสือก็จะมาขอพรปู่ นะฮะให้กับ FC นะครับผมเนาะนะฮะ นะฮะมารับพรกันนะพี่เสือจะเป็นสะพานบุญนะฮะ ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะฮะให้กับ FC นะครับผม นะฮะอ้าวนะฮะยังอยู่กันไหมเนาะมาขอพรด้วยกัน มาขอพรด้วยกัน
ผู้ชายคนนั้นที่ไป ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ไปแล้วไป น้องสามคน มีพญานาคเก้าเศียร จากคนนั้นคนไทยหรือว่าพี่น้อง ทางสปปลาวก็มันเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของ ที่เดินทางมาร่วมงาน แล้วก็ คือก่อนนั้นน่ะเขามี ญาติพี่น้องสาวเขาอยู่ ว่าพอดีได้มาพบกันมาพ้อกันที่ วันเพ็ญเดือน 3 แล้วก็เป็นช่วงที่ทางคุณลุง ทางคุณป้าลุงพลป้าแตนเนาะได้เดินทาง แสวงบุญ น้อยผ้าป่า จากทีมงาน เลยไปเวียนเทียนร่วมกับคณะ ความรัก ความรัก
สวัสดีครับ ใช่ ที่นั่นนะ ไปดูเครื่อง ทำน้ำอุ่น ห้องน้ำให้หน่อย มันไม่ทำงาน ไฟไม่เข้าเปล่า ผมปรับดูแล้วพี่ต้องไอ้ไขควงนะพี่มีไหม ให้เขาถ่ายให้ก็ได้ ไทยบ้านนอกครับ
ครับผม
ถ่ายรูปหน่อยเพื่อน
ได้ครับ ได้
เสือแล้วคุณอะไรนะ ยังไม่ติดต่อมาเลย
ผมทำบ้านอันนี้ก่อน
วิจิตรา
เดี๋ยว วิจิตรา
เชิญครับ
นะมี FC มานะทุกคนมาแต่เช้า